สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะอ่าก่อนที่กิ่งฟ้าจะไปเริ่มทำนายดวงกิ่งฟ้าจะมีการพูดเกริ่นอ่าเป็นประจำทุกคลิปอยู่แล้วนะคะเป็นปกติถ้าใครไม่อยากฟัง part นี้หรือฟังเป็นประจำอยู่แล้วทราบอยู่แล้วสามารถ skip ข้ามไปนาทีที่ทำนายดวงได้เลยกิ่งฟ้าจะเขียนนาทีเอาไว้นะคะแต่ถ้าใครอยากฟัง part นี้ต่อก็ฟังต่อเนื่องได้เลยแต่สำหรับใครที่ ไม่น่ารักนะคะหรือว่าเขียนมา เอ่อเพื่อแค่แบบอยากจะเขียนมาอยากจะคอมเมนต์มาคุณจำไว้ดีๆนะการจะพิมพ์คอมเมนต์หาใครก็ตามแต่คุณต้องคิดแล้วคิดอีกนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะสร้างกรรมนะคะจากการพิมพ์คอมเมนต์มันมันเป็นได้หมดเลยฉะนั้นใครทำยังไงได้แบบนั้นนะกิ่งฟ้าบอกเสมอเลยนะคะบางคนมีมาบอกกิ่งฟ้าว่าพูดมากถ้ากิ่งฟ้าไม่พูดไม่ได้เรียกว่าการทำนายดวงค่ะนะคะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบกิ่งฟ้าคนเหล่านี้ไม่ใช่แฟนช่องกิ่งฟ้าแน่นอนหรือไม่ชอบในตัวกิ่งฟ้าก็ตามแต่สามารถกดข้ามหรือกดออกได้เลยนะคะนี่คือ no drama นะจ๊ะขอบคุณมากเลยนะอ่ะโอเคเรามาบอกกันก่อนที่จะเริ่มคลิปว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยถือว่าหนึ่งเป็นขวัญกำลังใจเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะแล้วก็มารับพลังงานได้ดีๆอะไรที่ต้องตักเตือนอะไรที่ต้องระมัดระวังกิ่งฟ้าก็จะพูดตามพลังงานไพ่ที่กิ่งฟ้าสัมผัสได้นั่นเองนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสิ่งถัดไปในเรื่องการพูดของกิ่งฟ้านะคะเรื่อง speed การพูดของกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าเป็นคนพูดแบบนี้มาหลายปีมากๆแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวตนกิ่งฟ้านะคะมันเป็นสไตล์ของกิ่งฟ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือปุ่มนะคะของ YouTube ที่มันจะมีปุ่มปรับความเร็วความช้าหลายๆท่านทราบกันอยู่แล้วแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบมันจะมีปุ่มใน YouTube นะคะเรียกว่า playback speed นะคะปุ่มปรับความเร็วนะคะมันจะมีทั้งคูณ speed ขึ้นไปอีกหรือว่าให้ช้าลงก็ได้นะคะฉะนั้นตรงจุดนี้ขอให้ไม่มีปัญหาในการรับชมคลิปของกิ่งฟ้านะคะเพราะกิ่งฟ้าได้แจ้งแล้วนะแล้วก็ใครที่อยากดูเป็นดวงรายปีที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำพิเศษ Special Clip สำหรับแฟนช่องมากๆเลยหรือคนที่เพิ่งเข้ามาดูก็ตามนะคะจะมีเป็นดวงรายปีแบบสิบสองราศีสิบสองนักกษัตริย์แล้วก็มีแบบดวงคนทั้งเจ็ดวันด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นก็คือจุใจมากๆนะอ่าตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลากิ่งฟ้าคิดว่าเราไปรับฟังรับชมดวงรายเดือนกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะปกติกิ่งฟ้าจะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้ทุกท่านได้ฟังอย่างน้อยปีละครั้งแต่ช่วงนี้นะคะคือหลังผ่าตัดมากิ่งฟ้ารู้สึกว่าเอ่อค่อนข้างจะเหมือนยังไม่แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ <laughs> เลยงดการร้องเพลงไปเลย <laughs> นะคะมันอาจจะไม่ใช่ข้ออ้างเนาะแต่แต่แต่ก็คืออยากจะร้องเพลง Happy Birthday นะแต่พลังมันไม่ได้ <laughs> แต่กิ่งฟ้าอวยพรแทนแล้วกันนะคะ ก็ขอให้อ่าไม่ว่าคุณจะดูเป็น ลัคนาราศีมีนหรือว่าอาจจะเป็นชาวราศีมีนเลย หรือว่าคนที่เกิดเดือนมีนาคมกิ่งฟ้าขออวยพรนะคะทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ มีสติและปัญญาที่ดีนะคะ สมความปรารถนาตามที่ตั้งใจนะคะ อะไรที่เราทำแล้วเป็นสิ่งที่ดีขอให้ทำต่อไป แล้วก็ขอให้คุณเองนะคะ มีสตินึกคิดนะคะ ถ้าเกิดเราเผชิญหน้ากับอะไรที่หรือสมมตินะเราเจอความรักที่มันไม่ดีหรือเจออะไรที่ไม่มีขอให้เรามีสติในการหลุดพ้นจากสิ่งเลวร้ายสิ่งเหล่านั้นนะคะ หรือว่า มีสตินั่นเอง แล้วก็รวมถึงหากใครเจออุปสรรคปัญหาใดๆ หรือเจอปัญหาชีวิตอะไรใดๆนะคะ ขอให้มีทางแก้ไขกับทุกปัญหานั่นเอง แล้วก็รวมถึงมีแต่คนรักคนเมตตาร่ำรวยมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณขยันทำมาหากินอดทน แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้คุณพบเจอข่าวดี และที่สำคัญขอให้สุขภาพใจและกายของคุณแข็งแรงมากๆนะคะ โอเคค่ะอวยพรเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำนายดวงกันเลยดีกว่านะคะ ราศีมีนนะคะ เรามาดูกัน Steadfastness อู้ Guidance ว้าว สมกับแบบวันเกิดของคุณเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ขึ้นแบบพลังงานดีมากตั้งแต่ต้นเลย <laughs> อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ The Chariot Ten of Pentacles Nine of Pentacles Two of Pentacles Queen of Swords The Emperor Eight of Swords Three of Three of Cups The Hierophant อ่ะขออภัยค่ะ The High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์เนาะ The Hangman Five of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Four of Swords อันดับแรกนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ จะบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่มงคลสำหรับตัวคุณ ตามที่กิ่งฟ้าอวยพรเลยนะคะ มันอาจจะมีความมงคลเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คือสิ่งที่ดี คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่า เดือนนี้คุณทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณเหมือนเก่งไปรอบด้านอะหรือว่าสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้รอบด้านเหมือนกัน อ่า บางคนอาจจะมีแบบประหนึ่งมีอาวุธครบมือ คุณรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ ฉันจะไปทิศทางไหน ถ้ายิ่งใครปฏิบัติดีหรือกระทำในสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคอยคุ้มครองผู้นั้นแน่นอนนะคะ แล้วก็รวมถึง คุณอาจจะเจอแบบคนที่ดีกัลยาณมิตร เจอแบบคนรอบข้างที่ดีคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยให้คำแนะนำแนะแนว บางคนอาจจะเข้าใจกับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเนี่ย คุณอาจจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องชีวิตของคุณนะคะหรือว่าอาจจะเล็งเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยฉันจะทำอะไรให้เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะบางท่านอาจจะมีการออกรถก็ได้หรือบางคนอาจจะได้ของขวัญล้ำค่าของมีค่านะคะได้รับข่าวดีมันก็คือของขวัญได้ด้วยเป็นได้หมดเลยนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ย บางคนนะอาจจะมีการสืบทอดตระกูลในเรื่องของกิจการของครอบครัวหรือว่าบางคนอาจจะได้ของมีค่ามรดกตกทอดจากครอบครัวต้นตระกูลเป็นได้หมดเลยนะคะหรือบางคนอาจจะมีการสังสรรค์มีงานเลี้ยงเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะเป็นได้หมดเลยหรือว่าอาจจะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ของครอบครัวหรือเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งแบบ คนที่เราทำงานด้วยอะไรเงี้ยนะคะ co-worker ต่างๆอย่างเงี้ยอาจจะมีการเลี้ยงสังสรรค์หรือว่ามีกิจกรรมเล็กๆเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะ สิ่งหนึ่งจะบอกว่าคุณจะมีเสน่ห์มากๆในเดือนนี้นะคะอาจจะมีคนแบบว่ารู้สึกชอบเราอาจบางคนคำว่าเสน่ห์เนี่ยสามารถแค่ว่าชอบในเรื่องความสามารถของเราก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะแบบในคำว่าชื่นชมชื่นชอบของเรากับเรามากขึ้นแบบอาจจะมีคนมาชอบเรารู้สึกดีกับเราเป็นได้หมดเลยนะคะมันอาจจะมาปลื้มก็ได้มาปลื้มเราอะไรเงี้ยอ่าเป็นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าอยากให้เรามาระวังคือบางคนเนี่ย มีเสน่ห์ก็จริง แต่อย่าใช้เสน่ห์ไปทางที่ผิดนะคะถ้าตัวคุณเองรู้ตัวเองว่าคุณกำลังเจ้าชู้อยู่อ่าคำว่าเจ้าชู้เนี่ยสามารถเป็นได้คำว่า บางคนโสดอยู่ไม่ผิดเนาะที่เราจะคุยกับหลากหลายคนแต่ต้องคุยกับคนที่โสดกันเองด้วยนะคะอย่าอย่าผิดศีลธรรมข้อสามนะคะอย่าไปผิดลูกผิดเมียใครอย่าไปแย่งคนอื่นเขามาอย่าหาทำนะคะวิบากกรรมเข้าตัวจากที่พลังงานจะเป็นมงคลจะจะจะกลายเป็นไม่มงคลแทนนะคะแล้วก็เอ่อถ้าเรามีแฟนอยู่แล้วมีคู่รักอยู่แล้วอย่าหาทำในการที่จะไปนอกใจหรือทำอะไรที่เรียกว่าหว่านเสน่ห์แบบเจ้าชู้ใส่กิ่งฟ้าพูดเลยว่ามันจะเข้าตัวเราเองอย่าอย่าอย่าทำนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าบางคนบอกความรักฉันดีอยู่แล้วก็อย่าหาคนมาเพิ่มแต่ถ้าบางคนบอกว่าความรักไม่ดี คุณเองอยากจะไปต่อคนอื่นคุณต้องจบกับคนเก่าก่อนไม่ใช่ว่าซับซ้อนหรือว่าคบซ้อนซ่อนเงื่อนอย่าทำนะคะอันนี้คือเป็นแค่เตือนการเตือนแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ข้ามสิ่งที่กิ่งฟ้าพูดได้เลยอ่ะแต่ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Knight of Cups Eight of Cups Queen of Wands The Hierophant King of Pentacles บางท่านอาจจะในเรื่องการทำงานบางคนอาจจะมีการออกจากงานที่เดิมทำงานที่ใหม่สูงมากๆแต่ถ้าบางคนบอกไม่ได้ออกจากงานที่เดิมอาจจะแปลว่า เอ่อตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรใหม่ๆบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็มันออกไม่ได้เนาะก็อาจจะขยายกิจการเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนแบบผลิตภัณฑ์ทำอะไรใหม่ๆอัปเดตตัวเองอัปเดตการตลาดต่างๆก็ได้แต่บางคนอาจจะแปลว่าเปลี่ยนการแบบทำงานประจำแหละการเปลี่ยนย้ายแผนกสาขาหรือว่าตอนนี้มีงานที่เราทำอยู่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนงานโปรเจกต์หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเจ้านายเปลี่ยนคนร่วมงานด้วยก็เป็นได้นะคะเหมือนมีการหมุนเวียนในการทำงานใหม่ๆกับคนใหม่ๆนะคะแต่ถ้าบางคนน่ะจะไปทำงานที่ใหม่เลยหรือว่ามีโอกาสที่จะได้งานใหม่ถ้าเรามีความเพียรพยายามเราสมัครเราส่งเรซูเม่เราร่อนเรซูเม่ไปกิ่งฟ้าก็มองว่ามีโอกาสที่จะมี ที่ทำงานที่เราหมายปองเอาไว้อาจจะเรียกเราเข้ามาอาจจะเป็นข่าวดีที่คุณจะได้ ทำงานในแบบสถานที่ที่เราอยากจะทำก็เป็นได้นะคะอาจจะได้งานนั้นๆหรือคว้าความสำเร็จในเรื่องงานตรงนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องวิชาความรู้วิชาการถ้าใครทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เกี่ยวกับแบบพวกอะไรที่แบบซีเรียสเคร่งเครียดนิดนึงนะหรือว่า อาจจะเกี่ยวกับเรื่องออกแนวคำนวณวิทยาศาสตร์ก็ได้หรือแม้กระทั่ง อาอาชีพอะไรที่มันต้องใช้การพิมพ์การเขียนอะไรเยอะๆอะค่ะวิชาการอย่างที่กิ่งฟ้าพูดดีมากๆในเดือนนี้นะคะค่อนข้างจะรุ่งมากๆนะคะหรือว่าเดือนนี้บางคนอาจจะแปลว่าต้องให้วิชาความรู้คนอื่นหรือว่าอาจจะต้องสอนสอนรุ่นน้องอ่าที่เพิ่งมาทำงานหรือว่าเด็กฝึกงานเป็นได้หมดเลยเพราะพลังงานมันขึ้นการการที่เราได้ความรู้มาหรืออาจจะเป็นตัวเราที่ต้องให้ความรู้ผู้อื่นก็เป็นได้นะคะ ในเรื่องการทำงานของคุณมันจะโยงในเรื่องเงินแต่เด็กกิ่งฟ้าดูเรื่องเงินเจาะลึกให้อยู่แล้วนะคะแต่ในเรื่องการทำงานของคุณช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะโกยโกยแบบ โกยเป็นกอบเป็นกำมันมีความแบบให้ให้คำนิยามนี้เลยว่า เก่งเฮงดีสำหรับชาวราศีมีนนะคะอ่าแล้วก็รวมถึงช่วงนี้เนี่ย ให้เรามาระวังเป็นความเป็นการระมัดระวังละกันถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมงานให้เคลียร์ทันทีแต่ถ้าเราบอกว่ามันเคลียร์ไปไม่มีประโยชน์ก็นิ่งเงียบไปก่อนพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะดีขึ้นหรือมันจะเข้าใจมากขึ้นแต่จริงๆอะพลังงานมันขึ้นว่าถ้าเคลียร์แล้วมันอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาเข้าใจกันเพราะว่าไพ่ขึ้นว่ามันมีอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่แบบ มันไม่เชิงทะเลาะแต่มันอาจจะมีการ miscommunication คือการสื่อสารที่ผิดพลาด ฉะนั้น ถ้าคุณสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการพูดพูดนะคะหรือพิมพ์แชทคุยต่างๆเนี่ย คือให้มันเคลียร์มันจะได้ไม่มีการสื่อสารผิดพลาดหรือเอกสารสัญญาอะไรต่างๆดูให้มันรอบคอบดีๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครนะคะฉะนั้นระวังหน่อยละกันนะคะ บางคนเนี่ยถ้าทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องคำพูดหรือว่าไลฟ์สดขายของเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างนะและอื่นๆอีกมากมายนะจะค่อนข้างดีเป็นพิเศษหรือว่าพวกใช้สื่อออนไลน์จะค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะไพ่ขึ้นทางเลือกใหม่มันเหมือนกับว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกบางคนออกจากออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่มีมี choice เลือกใหม่หรือว่าคุณเองอาจจะพยายามที่จะสร้างสรรค์รังสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมาก็เป็นได้นะคะไพ่ขึ้นครอบครัวกิ่งฟ้ามองว่าโดยภาพรวมแล้วอ่ะ คือการทำงานของคุณน่ะบางคนทำงานเป็นครอบแบบ business ของครอบครัวกิจการของครอบครัวค่อนข้างโอเคนะเดือนนี้หรือว่าบางคนอาจจะแปลว่าครอบครัวให้สืบทอดตระกูลอะไรบางอย่างหรือว่าคุณอาจจะได้อะไรบางอย่างจากครอบครัวมาหรือสืบทอดกันมา หรือว่า ช่วงนี้คุณจะเข้าใจกับคนรอบข้างจากที่ไม่เข้าใจอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นตอนแรกอาจจะแบบอ่ะไม่เข้าใจกันหรือถ้ายังไม่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นนะอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะอย่าไปเครียดทำนายภาพรวมนะถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นก็ดีแต่ถ้ามันเกิดขึ้นก็ระวังตัวไว้เท่านั้นเองคือหมายความว่าระวังเรื่องคำพูดหรือว่ามีอะไรให้มันเคลียร์ใจกันไปเลยนะคะแต่โดยภาพรวมคุณยังโชคดีว่ายังมีคนที่เข้าใจคุณเป็นหนึ่งว่าคนรอบข้างคุณน่ะเหมือนเป็นหนึ่งแบบเป็นครอบครัวหรือว่าคุณยังเจอคนที่เป็นคนที่ดีกัลยาณมิตรอะไรประมาณนี้นะคะแต่หนึ่งอย่างถ้ามันจะเกิดการปัญหาที่ไม่มันแบบเหมือนไม่เข้าใจกันทะเลาะกันน่ะ ถ้าไม่เป็นเรื่องเอกสารสัญญาที่มันผิดพลาดมันเกิดจากการสื่อสารสื่อสารที่ผิดพลาดมันอาจจะต้องเรามาระวังคนที่แบบ มีคนหวังดีหวังดีเป็นหนึ่งวงเล็บประสงค์ร้ายหรือเปล่านะคะคือฉะนั้นเลยบอกว่าเรามาระวังเรื่องการนินทาว่าร้ายแต่ถ้าเราไม่ดีเองเนี่ยเข้าตัวต้องระวังนะแต่ถ้าเราโดนกระทำใครทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะอืมแต่มันเหมือนอาจจะต้องระวังเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาในในการทำให้มันเกิดการสื่อสารผิดพลาดนะคะอ่าแต่เดือนนี้ในเรื่องการทำงานของคุณนะคุณค่อนข้างจะจริงจังลงมือทำแล้วสำเร็จผลแล้วได้ดีนะคะมีคนคนคุมงานคุณหรือว่าอาจจะแปลว่าเนี่ยมีการเรียนการสอนการศึกษาในเรื่องการการทำงานนะเพิ่มเติมก็เป็นได้นะคะบางคนอาจจะมีการสอบทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้เห็นไหมถือว่าดีค่ะจริงๆแล้วนะคะสิ่งที่กิ่งฟ้าเตือนให้ระวังเท่านั้นเองนะคะไม่ใช่เอาไปเครียดจนเกินเหตุนะ ที่ต้องพูดหลายรอบเพราะบางคนดูดวงแล้วอินเกินไปไม่เอานะคะอันนั้นคือขาดสตินะ เรามาดูกันนะคะสำหรับ เรื่องการเรียนการเรียนเนี่ยถ้าที่ผ่านมาเราทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จหรือขี้เกียจเนี่ยต้องต้องกลับมาฮึดสู้อีกรอบหนึ่งนะคะหรือทำใหม่ลองใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะแต่เนี่ยปัญหาของคุณทางเดียวเลยนะคือขี้เกียจ หรือว่ามันอาจจะเกิดการท้อกลางคันหรือบางทีทำตามอารมณ์นะคะแต่ถ้าเราเองเนี่ยกลับมาฮึดสู้อีกรอบอีกหนึ่งกำลังใจที่กิ่งฟ้าจะส่งให้คือฮึดสู้นะเป็นกำลังใจให้คุณนะกลับมาขยันหมั่นเพียรนะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเนี่ยไพ่จะกลับมาดีขึ้นแต่ถ้าเรายังเออระเหยอยู่หรือว่า เราเองยังแบบเขาเรียกว่าไงไม่ไม่เต็มที่กับมันมันก็จะเป็นไปตามนั้นนะคะอืมแต่กิ่งฟ้าเข้าใจบางคนแบบอาจจะรู้สึกกดดันหรือว่า รู้สึกว่าเราไม่ชอบสิ่งนี้เลยอะบางคนเรียนไม่เก่งแต่ทำงานเก่งก็มีเยอะแต่การเรียนมันก็เป็นอีกทางหนึ่งให้เราได้งานดีๆหรือว่า อาจจะทำให้เรารู้ว่าเราต้องการสิ่งไหนในการทำอะไรในอนาคตก็ได้ฉะนั้นเลยบอกว่าการเรียนถามว่าสำคัญไหมสำคัญแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะอันนี้คือในมุมของกิ่งฟ้านะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแต่ขอให้คุณเองอะค่ะตั้งใจให้เต็มที่ขอให้แบบอย่างน้อยผ่านคาบเส้นก็ได้นะคะแต่กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองสำหรับในเรื่องของการเงินการเงินนะคะ Page of Swords ขึ้นมา The Strength The Devil Ace of Pentacles Eight of Pentacles อันนี้หนึ่งเหรียญอันนี้แปดเหรียญนะคะ Ace กับ Eight นะกับ Eight นะ Ace กับ Eight นะคะ Pentacles คือสำหรับในเรื่องการเงินดีนะคะแต่หนึ่งอย่างอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะอย่าไปให้ใครเขาหลอกลวงเราเรื่องเงินเรื่องทองมีสัญญาให้มันถูกต้องตามกฎหมายถ้าเราทำงานร่วมกับใครการโคร่วมอะไรกับใครดูให้มันดีๆเรื่องผลประโยชน์เอกสารดูให้มันรอบคอบมากๆนะคะนี่ถือว่าเตือนกันนะ แต่โดยภาพรวมคือเงินคุณหามาได้สะพัดมากเงินหาเก่งมากมาจากไหนคะฝีมือของคุณล้วนๆความสามารถของคุณล้วนๆอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางบางคนที่อาจจะได้มาจากแบบมีคนมอบให้มีของล้ำค่าของมีค่าเนี่ยมีได้ของขวัญมานะคะมีคน support ในเรื่องการเงินของคุณก็ได้หรือบางคนอาจจะมีแบบผู้ใหญ่เมตตาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูต่างๆนะคะหรือคอยผลักดันเราก็เป็นได้ในเรื่องการทำงานมันทำให้เงินเราดีขึ้นก็ได้ แต่ถ้าจะหมดเงินไปเนี่ยมันจะหมดไปกับเรื่องกิเลสของเราหรือหมดไปกับบุตรลูกถ้าบางคนมีบุตรลูกหรือบริวารนะคะหนึ่งอย่างก็คือขอคำเตือนอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าสมมติว่าเอาไม่ใช่คำเตือนขออภัยค่ะเตือนไปแล้วเนาะแต่อันนี้เราถ้าใครที่ทำอาชีพที่อาจจะแบบออกแนวกิเลสนิดนึงกิเลสหมายถึงว่าอาจจะขายเสื้อผ้าทำเล็บทำผมทำสปาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่อาจจะเกี่ยวโยงกับการขายของสมมติไลฟ์สดขายของตอนกลางคืนนู่นนี่นั่นที่แบบคนอยากได้โยกกิเลสคนอ่ะกลับกลายเป็นว่าขายดีมากๆหรือใครทำงานที่แบบอาจจะเป็นช่วงเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะแปลว่าขายของได้เก่งนะคะในช่วงเวลากลางคืนก็เป็นได้แต่โดยภาพรวมเงินเข้ามาก้อนโตมากๆมาจากความสามารถความได้รับผลประโยชน์ก้อนโตค่ะจะพูดแบบนี้เลยนะคะอืม เฮงๆนะคะทุกท่าน เรามาดูกันสำหรับคนโสดเรามาดูความรักกันนะคะคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นเรื่องเสน่ห์เนี่ยไพ่ขึ้น The Wheel of Fortune คือมากกว่าหนึ่งคนหรืออาจจะเจอจากการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่หรืออาจจะเจอกันในวงงานพบปะสังสรรค์หรือว่าเจอในแบบเพื่อนฝูงหรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักเจอจากการแบบ socialize อะค่ะคืออ่าแต่ถามว่าเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหมก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีเจอคนดีๆผ่านสื่อออนไลน์นะคะดูดีๆด้วยละกันนะคะแต่โดยภาพรวมคือมันจะมีคนเข้ามาแต่อยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าหรือว่าคุณเองปิดกั้นตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะนะคะมันอยู่ที่ตัวเราแต่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆเลยค่ะมีคนมาหว่านเรามาแจกขนมจีบให้กับเราหรือเราไปแจกขนมจีบให้กับเขาก็อาจจะจีบติดก็เป็นได้นะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะเป็นยังไงไพ่ขึ้นเหมือนเดินจากจากอีกคนนึงแล้วไปซบอกอีกคนนึงก็เป็นได้นะคะคือเป็นได้เหมือนกันว่าตอนนี้ในเรื่องความรักอะความไม่ชัดเจนยังคงไม่ชัดเจนต่อไปนะคะยังแบบยังคงแบบไปเรื่อยๆหรืออาจจะยังไม่ค่อยแบบ ไม่มีความหวือหวาอะไรมากมายอ่ามันเป็นความแบบว่ายังไม่ไปต่อกันสักทีมันเหมือนอาจจะมีทั้งสองฝ่ายหรือว่าคุณหรือเขาหรือคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีความโลเลและลังเลใจอยู่หรืออาจจะแปลว่ายังไม่ได้คุยกันเป็นจริงเป็นจังหรือว่านานๆเจอกันทีมันยังไม่แบบ มันยังไม่มีแบบการคือถ้ายิ่งเจอกันบ่อยอะค่ะอันนั้นอะมีโอกาสพัฒนากันได้สูงแต่ถ้าบางคนบอกนานๆเจอกันทีมันอาจจะแปลว่ายากนิดนึงนะคะแต่ถ้ามันใช่มันก็ใช่เองถ้าไม่เนี่ยมันเป็นการเดินออกจากคนที่มันไม่ใช่แล้วอาจจะเจอคนใหม่ที่อาจจะใช่ก็ได้ฉะนั้นตอนนี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะคะสำหรับคนโสดอ่าคนที่มีคู่ค่ะอันนี้คนที่มีแฟนนะคะเรามาระวังเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะแต่มันจะเป็นแค่ ช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนเขาคนเราอะค่ะลิ้นกับฟันมันกระทบกระทั่งกันแต่บางท่านเนี่ยต้องระวังนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอาจจะมีคนรักเก่าหรือคนเดิมๆคนเก่าๆหรืออาจจะเป็นกิ๊กเก่าหรือว่าคนคุยเก่าเนี่ยกลับมาพูดคุยกับเราก็ได้นะคะแต่อย่าลืมนะเรามีแฟนแล้วนะคะฉะนั้นเราต้องซื่อสัตย์กับความรักนะอ่าแต่ถ้าเราบอกว่า ความรักเราไม่อยากไปต่อคนนี้เราต้องจบกับคนนี้ให้ชัดเจนก่อนถึงจะไปต่อคนอื่นนะคะไม่ใช่ว่าทำให้รักมันซับซ้อนหรือซ่อนเงื่อนหรือคบซ้อนไม่ดีนะคะอย่าหาทำ แต่จะบอกว่าคนคนที่มีคู่อ่ะมันเป็นแค่ปัญหาเรื่องลิ้นกับฟันทะเลาะกันทะเลาะกันแต่นอกนั้นไม่มีอะไรแต่ถ้าบางคนคิดจะแต่งงานมั่นหมายหรือสร้างอนาคตกันตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไป หรืออาจจะไปในปีนี้เนี่ยบางคนแต่งงานใหม่ก็มีโอกาสจริงๆเรื่องความรักของคุณดีนะแค่ต้องแบบบางทีบางครั้งอะเรื่องคำพูดอะต้องรู้จักกันให้อภัยกันรู้จักกันอ่าลดลดกันนิดนึงลดทิฐิกันด้วยทั้งสองฝ่ายเลยไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะทั้งสองฝ่ายนะคะต้องปรับต้องจูนกันนิดหน่อยในเรื่องคำพูดคำเจรจาหรือการสื่อสารต่างๆนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างคนที่แต่งงานค่อนข้างปกติดีแต่ถ้าบางคนคิดจะมีบุตรมีลูกมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกแต่บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ วุ่นวายกับบุตรกับลูกนะคะหรือบางคนคำว่าบุตรบริวารลูกอาจจะเป็นสรรพสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะน้องหมาน้องแมวเป็นต้นนะคะหรืออื่นๆประมาณนี้นะคะค่อนข้างไปเรื่อยๆค่ะสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะนอนหลับไม่ค่อยเพียงพออ่อนเพลียนะคะร่างกายอ่อนเพลียร่างกายต่างๆในระบบร่างกายเราก็รวนได้ระวังออฟฟิศซินโดรมการนั่งนานการปวดขมับเบ้าตาการแบบไมเกรนหรือว่าตาแห้งนะคะต้องระวังนิดนึงแต่หลักๆมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบางทีสภาวะจิตใจต่างๆต้องระวังนะคะหรือว่าเราอาจจะเครียดง่ายในช่วงระยะเวลานี้ระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาโรคเก่าคืออาจจะเกิดคำว่าพฤติกรรมค่ะอย่างเช่นสมมติอ่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือสมมติออฟฟิศซินโดรมอ่าเราอาจจะหายแล้วจากการกายภาพหรือเราแบบเปลี่ยนท่านั่งนู่นนี่นั่นบ่อยๆหรือว่ายืดเส้นยืดสายแต่ช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายไม่ได้กายภาพมันอาจจะกลับคืนมาได้จากพฤติกรรมที่เรานั่งนานๆหรือจ้องจอคอมนานๆก็ได้นะคะระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาเท่านั้นเองคือมันมันเกิดจากการที่บางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้อันนี้ยกตัวอย่างอีกนะคะภูมิแพ้อ่าตอนนี้เราไปเจอฝุ่นเจออะไรพวกนี้อ่ะเป็นอีกอะไรเงี้ยกลับมาเป็นได้หรือสภาพอากาศต่างๆก็เป็นได้นะคะระวังกันนิดนึงรักษาสุขภาพกันมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนด้วยนะสำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาให้มากๆด้วยนะคะแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะโลกเรามีสองมุมนะคะมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะกิ่งฟ้าถึงบอกเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวกตัญญูเท่าที่เราไหวกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะแต่จงดีกับคนที่เขาดีกับเรามากๆด้วยละกันนะคะอืมเรามาดูกันต่อว่าการทำบุญนอกบ้านทำอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัดนะคะจะต้องทำตามที่กิ่งฟ้ากำลังจะพูดดังต่อไปนี้ทำได้หมดเลยนะคะแต่กิ่งฟ้าอยากให้คุณทำกระตุ้นบ้างนะทำบุญอะไรก็ได้อ่ะสักอย่างหนึ่งไพ่ขึ้นนะคะปกปักรักษาโอ้เห็นไหมทำแล้วจะดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆกายแดนซ์ก็ขึ้นคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถ้าเราทำอย่าลืมอธิษฐานจิตให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราให้กับคนที่มีพระคุณอย่างเช่นพ่อแม่กิ่งฟ้าจะให้พ่อแม่นะคะแล้วก็ เอ่อแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพนะคะอะไรประมาณเนี้ยฮะแล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันนะคะการทำบุญกิ่งฟ้าขอไม่จำกัดละกันนะคะเพราะว่าคุณทำคุณได้เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใครปฏิบัติดีได้ตามนั้นใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้แค่นั้นเองนะคะแต่ไม่มีผลเสียอะไรค่ะแต่ถ้าเราทำเนี่ยคือยามที่เราทุกข์ร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ยบุญกุศลตรงนี้มันจะหนุนนำเราโดยธรรมชาตินะคะหรือเรียกว่าเรามีพลังงานดีรอบๆตัวเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวรอบตัวถ้าเราปฏิบัติดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าใครๆก็อยากจะช่วยเหลือเราหรือช่วยเหลือเราได้ง่ายแต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีเลยใครจะอยากอยู่ใกล้เราหรือช่วยเหลือเราได้มันก็ยากถูกต้องไหมคะเอาหลักความเป็นจริงเนาะ ประมาณนี้ นั่งสมาธิสวดมนต์ด้วย การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอ เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ นั่งสมาธิอย่างน้อยนะคะสำหรับคุณนะ ชาวราศีมีนประมาณ สาม สามถึงห้า นาทีอ่ะเพี้ยนละ สามถึงห้า นาทีขออภัยนะคะ สามถึงห้า นาทีนะคะ จะยิ่งดีสำหรับตัวคุณ ในกรณีบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิ ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ การวาดรูป การวาดเขียน social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นบ้าง มันก็มีหลากหลาย way ในการปฏิบัติในการทำให้เกิดสมาธิได้นะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าขอฝากไว้แค่นี้มีความสุขมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายปีนะคะ มีทั้ง สิบสอง นักษัตริย์ สิบสอง ราศี แล้วก็ดวงคนทั้ง เจ็ด วัน สามารถไปดูตรง playlist ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ได้นะคะทำตั้งใจทำมากๆ ไปดูกันเยอะๆนะคะก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นนะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ